ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนกลับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้ก็มา มีน้องๆครับสองท่านจะมาศึกษาเรื่อง ฟูซาเรียมเป็นยังไงนะครับนะก็เดี๋ยวบอกเขียงเรียงนามหน่อยครับชื่อ
ค่ะนกค่ะ
ค่ะ เดือนค่ะ
กับน้องเดือนนะครับ
ค่ะก็วันนี้อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคพืชในทุเรียนกับผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ก็เลยพามาดูในเรื่องของเชื้อฟูซาเรียมต้องให้ผู้ใหญ่อธิบายแล้วค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะเชื้อตัวนี้
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในต้นกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับครับนี่คือน้องๆทั้งสองครับอยากรู้ โรคฟิวซาเรียมนะครับหรือว่าฟูซาเรียมนะครับดูนะครับว่าเป็นยังไง ฟูซาเรียมนะครับ จะเป็นขุยขาวๆนะครับที่ต้นหรือว่าที่กิ่งแบบนี้นะครับไม่ใช่ราสีชมพู หรือว่าไม่ใช่ไฟทอปธอร่านะครับสังเกตให้ดีนะครับนี่เป็นฟิวซาเรียมอยากจะมาดูนะครับนี่ครับคือฟิวซาเรียมเนี่ย เห็นนะครับขาวๆนะจะเป็นสีขาวๆคือจะลงไม่ว่าจะเป็นแขนงหรือว่าจะลงที่กิ่งนะครับ จะลงที่ยอดอ่อนนะช่วงหน้าฝนชุกนะครับแล้วที่ช่วงฝนชุกๆครับนะ จะทำให้ลงที่ต้นแล้วก็ละละปลายกิ่งหรือว่าแขนงจะลามมาที่ต้นอย่างนี้นะครับเห็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับนะ แม้จะเป็นทุเรียนบ้านนะครับนะ ก็ไม่ปราณีใครโรคนะครับไม่ปราณีใครนะไม่ว่าทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนหมอนทองชำถุงนะครับนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะลงมาถึงกิ่งทุเรียนบ้านอันนี้กิ่งทุเรียนบ้านอยู่ข้างล่างนะครับนะนี่คือ ฟูซาเรียมมองกันให้ชัดๆนะครับ ครับนี่คือน้องๆทั้งสองครับนะอยากมาศึกษาอยากรู้เรื่องไอ้ฟิวซาเรียมครับนะ แขนง ก็ลงกิ่งก็ลงนะครับไม่ว่าจะเพาะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ลงทั้งนั้นนะ คือโรคนี้ครับนะไม่รู้จัก คนนะครับนะไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่รู้จักน้องนกไม่รู้จักน้องเดือนนะครับโรคนี้ครับนะรู้จักแต่ทุเรียนอย่างเดียวหรือว่าพืชอื่นๆในตระกูลพืชนะครับ แต่ทุกคนต้องรู้จักโรคนะครับต้องรู้จัก ครับก็ เห็นอาการแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็อาการที่สังเกตเห็นนะคะคือว่ามันจะลามมาตั้งแต่ยอดก็คือจากด้านบนลงมายอดอ่อนๆลงมาเลย
ครับ ครับ ครับ
ค่อยๆลามให้ค่อยๆแห้งลงมาแห้งลงมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในที่สุดก็คือลงมาในกิ่งหลักๆได้ด้านล่างนะคะ
ครับ
ทีนี้อยากจะสอบถามผู้ใหญ่ค่ะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วในสภาพอากาศที่ชื้นๆแบบนี้มันน่าจะลามได้เร็ว
เร็วครับ
ผู้ใหญ่มีวิธีการในเรื่องของการยับยั้งยังไงบ้างคะ
คือการยับยั้งหนึ่งนะจะต้อง ในภายในต้นเนี่ยบางทีต้นก็อาจจะโปร่งนะแต่โปร่ง ไม่ร่มทึบจริงแล้วแต่ว่าปัญหาคืออากาศปิดนะครับเพราะอากาศปิดอากาศที่ฝนตกหลายวันนะครับ อากาศเขาเรียกว่า ความแห้งแล้งไม่พอแล้วกันนะอากาศที่เป็นตัวแปรเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหรือว่า อะไรหลายๆอย่างครับนะอากาศคือตัวแปรทำให้ทุเรียนต้นนี้นะครับนะเป็นโรคง่ายนะครับคือสถานเดียวนะครับตอนนี้ตัดต้นแค่นี้ครับนะตัดต้นแล้วก็เอาแต่กิ่งทุเรียนบ้านไว้นะครับ ตัดแค่นี้นะครับนี่พอลงมาถึงนี้แล้วนี่ตัดแค่นี้ยังแต่แขนงใหม่ได้นะคือเราเอาแขนงทุเรียนบ้านขึ้นมาใหม่แล้วก็เสียบยอดนะครับ ทางอื่นไม่มีวิธีแก้นะครับเมื่อลงขนาดนี้นะครับต้นยังเล็กอายุประมาณ เกือบปีแล้วนะครับนะ ทางอื่นไม่มีทางแก้ครับ ต้องอย่างนี้อย่างเดียวนะครับนะ ตัดต้นทิ้งเอาแขนงใหม่เสียบยอดใหม่นะครับ ถึงแม้ต้นนี้ก็จะไม่ร่มทึบนะครับจริงๆแล้วจะไม่ร่มทึบในภายในท้องพุ่มแต่ว่าอาจจะมีกล้วยมีอะไรนี่ครับนี่คือตัวปัญหาอากาศถ่ายเทไม่ได้นะครับนะ ก็ทำให้ เป็นโรคง่ายๆนะครับนะก็เดี๋ยวไปดูกันต้นใหม่กันครับนะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับลักษณะที่ทุเรียน ใบสีเขียวปกติครับ ฟูซาเรียมลง ใช้เวลาไม่นานครับจากที่ใบสวยเป็นปกตินะครับใบเหลืองร่วงหล่น ต้นก็ยืนตายอย่างนี้ครับเป็นโรคที่อันตรายมากครับเคย โรคนี้เคยระบาดทางยุโรปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ลงที่ต้นก็ลงนะครับผสมกับ ไฟทอปธอร่าราศีชมพูกับโพแทสเซียมก็บวกเข้าไปด้วยนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะลงที่ปลายใบ แล้วก็วิ่งเข้ามาหา กิ่ง และเข้าหาลำต้นครับ เข้ามาบก ท่ออาหาร ทันทีนะครับจะทำให้ทุเรียนนี่ เหลืองตายทันทีนะครับใบร่วงตายทันทีครับ อันตรายมากครับเป็นโรคที่น่ากลัวนะครับสำหรับ ฟูซาเรียมนี้นะครับ ร้ายแรงกว่าไฟทอปธอร่าราศีชมพูครับ ครับดูลักษณะนะครับทุเรียนสวยๆครับต้นเล็กต้นใหญ่กับฟิวซาเรียมลง อย่างหนักนะครับ ครับโรคไม่รู้จักใครครับโรคไม่รู้จัก ยานครับโรคทำลายทั้งนั้นครับ ต้นอายุยังไม่มากครับอายุ 4-5 ปีครับเจอฟิวซาเรียมลงนะครับ เพราะปีไหนถ้ามีฝนตกชุกฝนตกเยอะก็ฟิวซาเรียมชอบนะครับ เคย ระบาดทาง ยุโรปมาเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วครับจากที่ผมได้อ่านในหนังสือนะครับ ฟิวซาเรียมกับระบาดหนักนะครับ ทำให้ต้นเสียหายครับ ทั้งแปลงนะครับไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ เหลืองหมดนะครับเจอฟิวซาเรียมครับลงปลายใบเป็นโรคที่อันตรายที่สุดครับ ฟิวซาเรียมครับ ตายเร็วกว่า ไฟทอปธอราราศีชมพูนะครับ อยู่ ไม่นานครับพอเป็นโรคปุ๊บอยู่ 4-5 เดือนก็ตายทันทีนะครับโรคนี้นะครับ เป็นโรคที่อันตรายมาก เป็นโรคที่น่ากลัวกว่าไฟทอปธอราราศีชมพูนะครับฟิวซาเรียมนะครับลงแล้วตายแน่นอนนะครับ ถ้ารักษาไม่ทันครับก็รักษาคงจะยากเพราะฝนตกนะครับ ทำให้อากาศมีความชื้นมีความ แปรปรวนของอากาศทำให้ต้นตายเร็วครับครับวันนี้ผมก็อยู่กับน้องนกนะครับ แล้วก็น้องเดือนนะครับมาพิสูจน์ทุเรียน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้นที่ว่าเป็นฟิวซาเรียมครับใช้เวลา9 เดือนนะครับ ตอนนี้เรามาดูครับจากที่ว่าเมื่อก่อนคลิปก่อนที่เราถ่ายกันไว้นะครับ9 เดือนครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับเห็นน้องนกนะ
นี่ค่ะตอนนี้ค่ะ
ดูนะครับ ตายแล้วครับไม่เหลือนะครับไม่เหลือ
เหลือแต่ตอค่ะตอนนี้
เหลือแต่ตอครับนี่คือมังกร จากพิสูจน์ที่ว่าฟิวซาเรียมลงที่ยอดนะครับนะแล้วก็ไม่ได้ตัดต้นถ้าตัดต้นต้นนี้รอดนะครับช่วงนั้นนะครับตอนนี้จะรอดแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัด
อืม
เพราะว่าไว้พิสูจน์ดูว่าแต่มันก็ตายไปเลยครับเพราะช่วงล่างเป็นทุเรียนบ้าน
ค่ะ
กับทุเรียนบ้านก็ตายไปเลยเพราะโรคนี้ไม่ปราณีใครนะครับ ลงหมดเอาดูครับสภาพที่เดิมยังเหมือนเดิมก็ยังมีต้นกล้วย
อืม
แล้วก็ต้นนู้นนะครับเริ่มเหลืองอีกแล้วกิ่งนะครับเห็นนะครับนี่คือฟิวซาเรียมนะครับ
กิ่งนู้น อืม
ไม่ปราณีใครนะครับ ไม่รู้จัก คนนะครับ โรคนะครับแต่โรค ไม่รู้จักคนนะครับ แต่คนรู้จักโรคครับ นี่ครับนี่คือเป็นการพิสูจน์นะครับว่าใช้เวลาไม่นานครับตายนะครับตายทั้งต้นนะครับเรายืนอยู่ครับยังมีหลักฐานที่เดิมครับต้นเดิมนะครับอันนี้เป็นการยืนยันว่า ตายแน่นอนด้วยฟิวซาเรียมนะครับจากที่เราพิสูจน์มาใช้เวลาทั้งหมด9 เดือนนะ
9 เดือนค่ะ
9 เดือนเต็มนะครับ
ตอนนั้นเรามีอาการก็คือมันแห้งจากด้านบน
มีการมาแห้งจากบน
ลงมา
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือแห้งหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
โยกหมดแล้ว
หักแล้ว
เลย
หัก ครับนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนหมอนทองจำถุงครับเป็นโรคทั้งนั้นครับอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับผมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องนกและน้องเดือนทั้งคู่นะครับ
หมดแล้วค่ะ อืม ค่ะ
ที่เรามาพิสูจน์กันว่าตายจริงหรือไม่ครับครับผมครับ